ເດີ ມື້ນີ້พี่น้องสิเฮ็ดพะโล้ตีนไก่ นี่กำลังต้มไข่อยู่พี่น้อง จักหน่อยก็ต้มตีนเนาะ ต้มตีนไก่ แล้วก็ยังค่อยมาปรุงนำกันพี่น้อง นี่เฮาก็ตำฮากผักหอมใส่เนาะ ผักหอมกับอันกระเทียมพี่น้อง จะได้ไปเฮ็ดอันพะโล้ ผัดให้มันหอมก่อน ค่อยเอาน้ำมาใส่ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแนวใด ลองติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตีนไก่ซื้อมาโลนึงเนาะ มาเฮ็ดกินลองเบิ่ง นี่เฮาต้มแล้วเอาผงพะโล้ใส่เลยเนาะ ไข่ใส่เลย ตุ๋นไว้ก่อนเนาะ ใส่เกลือ ใส่แป้งนัวตื่ม น้ำตาลใส่ตื่มเนาะ สิตุ๋นเบิ่งเนาะมื้อนี้ ตุ๋นปะนี่ ไฟอ่อนๆ ปะนี่ให้มันเปื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาซิมเบิ่ง มีแต่รอท่าบัดนี้นะ ดังไฟใส่ปะรอท่า ต้มพะโล้เฮาก็แล้วแล้วเด้อ สำเร็จแล้ว แต่ว่าสีมันบ่งามเว้ย บ่เหลืองเนาะ เป็นนำหยังพี่น้อง บอกเด้ สีบ่เหลืองซ้ำ ຕົ້ມພະໂລ້ເຮົາກໍແລ້ວລະເດີ ສຳເລັດແລ້ວ. ແຕ່ວ່າສີມັນບໍ່ງາມເວີຍ ບໍ່ເຫຼືອງເນາະ. ເປັນນຳຫຍັງພີ່ນ້ອງ ບອກເດ້ ສີບໍ່ເຫຼືອງຊ້ຳ. ສຳເລັດແລ້ວເດີ. ສຳເລັດແລ້ວເດີ. ເອົາ ການເຮັດພະໂລ້ຕີນໄກ່ໃສ່ໄຂ່ຂອງເຮົາກະສຳເລັດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເດີ.